แต่เป็นเรื่องข่าวร้ายกันนิดนึงนะคะกับทางการเวียดนามก็ระบุว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะคะที่เข้าประเทศเวียดนามมีจำนวนลดน้อยลงนะคะภายในปีนี้โดยร้อยละ 9.7 ก็คือน้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วก็คือเดือนมกราคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาและคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเยือนเวียดนามจะลดลงต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีค่ะเรามาดูกันว่าเพราะอะไรทางสำนักงานใหญ่สถิติเวียดนามนะคะระบุว่าในช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางมายังเวียดนามเกือบ 900,000 คนนะคะลดลงก่อนปีก่อนซึ่งปี 2554 นะคะมีการขยายตัวถึงร้อยละ 48% ก็คือได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะมากกว่า 1.4 ล้านคนโดยเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้อีกคือ 2553 ถึงร้อยละ 56.5 ขณะที่บริษัทท่องเที่ยวของเวียดนามก็ประสบปัญหานะคะกับสถานการณ์แบบนี้โดยอย่างยิ่งจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนของบริษัทให้บริการท่องเที่ยวในนครโฮจิมินห์ก็ลดลงร้อยละ 30 ค่ะทางผู้อำนวยการบริษัทการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในโฮจิมินห์นะคะบอกว่าหุ้นส่วนของเราได้จองทัวร์ไว้สำหรับช่วงสิ้นปีนี้แต่ก็สามารถยกเลิกทัวร์ในนาทีสุดท้ายเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาเป็นเคสก่อนๆซึ่งผู้อำนวยการบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะในนครดานังเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งของเวียดนามนะคะบอกว่าเมื่อปีก่อนบริษัทได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่า 100,000 คนแต่เวลานี้จำนวนท่องเที่ยวลดลงอย่างมากโดยบริษัทท่องเที่ยวบอกว่าสาเหตุก็คือเป็นเพราะปัญหาเศรษฐกิจค่ะและบางบริษัทของจีนก็เริ่มให้บริการท่องเที่ยวเวียดนามด้วยตัวเองแทนที่จะร่วมมือกับบริษัทในประเทศเวียดนามค่ะซึ่งทางผู้อำนวยการเขาก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เคยรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำแต่หลังจากนั้นหุ้นส่วนจีนก็ไปจัดการทัวร์ของเขาเองแล้วก็นำลูกทัวร์มาลงเวียดนามสิ่งนี้เขาทำให้เสียลูกค้านะคะแล้วก็รัฐของเวียดนามเนี่ยสูญเสียรายได้จากภาษีการท่องเที่ยวไปด้วยนอกจากนั้นกรมการท่องเที่ยวภายใต้การกำกับของการท่องเที่ยวแห่งชาติเวียดนามระบุว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะต้องเริ่มต้นในการจัดระบบสมัยปรับปรุงตลาดนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีค่าใช้จ่ายสูงบ้างซึ่งตอนนี้นะคะบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมีการใช้จ่ายน้อยนะคะส่วนที่มีใช้จ่ายน้อยคือจะเดินทางผ่านทางบกนะคะข้ามชายแดนทางภาคเหนือซะมากกว่าแล้วก็ซื้อทัวร์ประมาณแค่3วันในราคาประมาณ1ล้านด่งเท่านั้นเองซึ่งการรับนักท่องเที่ยวผ่านทางชายแดนนะคะคมนาคมทางบกเป็นไปอย่างเข้มงวดรัดกุมค่ะเป็นผลทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงทีนี้หัวหน้ากรมการท่องเที่ยวบอกว่าท่ามกลางความยากลำบากทางเศรษฐกิจนะคะการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีการใช้จ่ายสูงไม่ใช่เรื่องง่ายนักแต่อย่างไรก็ตามจีนยังคงเป็นตลาดสำคัญและเวียดนามจะพยายามอย่างหนักที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากจีนมาสร้าง แรงจูงใจให้มากขึ้นนะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวเวียดนามก็จะทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในจีนด้วยแล้วก็วางแผนที่จะเชิญสำนักข่าวจีนมาที่เวียดนามด้วยค่ะ